เมื่อผมยังเป็นเด็ก ผมคิดเสมอว่า ถ้าผมวิ่งแข่งผมไม่มีทางแพ้ เมื่อผมยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมวิ่ง สายตาของผมมีเพียงแค่ลู่ทางข้างหน้าที่ทอดยาวออกไป ผมชอบความรู้สึกนั้น ที่ผ่านมาไม่เคยเข้าใจความรู้สึกที่โดนไล่ตามทัน จนกระทั่ง ผมได้พบกับเขาคนนั้น นี่มันอะไรกันนะ ฉันรู้ฉันได้ที่สอง ฉันตามเขาไม่ทันนะ นั่นเป็นฤดูร้อนครั้งสุดท้ายของชีวิตมอต้นของผม ในที่สุดคู่แข่งของผมก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ผมแพ้เหรอ
<coughs> สำหรับนักเรียนใหม่ปีนี้ ผมขออวยพรให้พวกคุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดสามปีที่ศึกษาอยู่ที่นี่
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้ฉันอยู่ม.ปลายแล้วนะ ห้องนี้สินะ ที่นั่งอยู่ตรงไหนนะ โชคดีจังได้นั่งข้างหลังเลยอะ
เอ๊ะนายจะเข้าชมรมอะไรเหรอ
ฉันยังไม่รู้เลย เลือกยากอ่ะ
ตอนมต้นนายเข้าชมรมอะไรล่ะ ไหนว่าโอวาทปฐมนิเทศยาวไปมา ใช่แล้วชมรมบาสเกตบอลไง
นี่มันแค่เปิดเทอมวันแรกเองนะทำไมทุกคนต้องตื่นเต้นขนาดนี้ งานประถมนิเทศเพิ่งจะเริ่มไปเองนะเพื่อน บอกตรงๆผมค่อนข้างเข้าสังคมยาก และยิ่งยากมากเมื่อต้องพูดคุยคนอื่น โดยเฉพาะเมื่อต้องพูดเรื่องความรู้สึกของผมเองนะ ผมเองก็ไม่ได้เลือกให้ตัวเองเป็นแบบนี้สักหน่อยนะ ทุกคนคุยกันเก่งจังเลยอะ แล้วผมก็ไม่ใช่คนที่จะทักใครก่อนด้วยนะ แต่ว่าผมคงจะไม่มีเพื่อนแล้วล่ะ และผมก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรเลย หืม คู่มือชมรมเหรอ นี่สินะที่พวกเขาพูดถึงกันนะ มันก็ปกตินะ ที่จะรู้สึกอิจฉาที่มีเพื่อนมากมายเนี่ย หืม
ฉันเหรอ อืม ฉันเดาว่าชมรม
รู้หรือเปล่าว่าผู้จัดการชมรมฟุตบอลน่าน่ารักมากเลย
ว้าว นี่มันข่าววงในเลยนะ
น้องสาวฉันบอกมาน่ะ
ชมรมกีฬาเหรอ นี่มันธรรมดาไปไหมอะ สงสัยจังว่าจะมีใครสนใจบ้างนะ จริงสิ ผู้ชายที่จะต้องแข่งอันดับเขตตอนนั้นน่ะ นั้นก็แสดงว่า เขาน่าจะเรียนอยู่โรงเรียนใกล้ๆแถวนี้ก็ได้นะ ทำไมผมถึงนึกถึงการแข่งขันตอนนั้นกันนะ เพราะผมแพ้ละมั้ง ก็มันน่าตกใจจริงๆนั่นแหละ
นายวิ่งเร็วชะมัดเลย ฉันคิดในหัวตลอดเลยนะ ว่านายจะแซงฉันแล้ว
ฉันเองก็อยากจะทำแบบนั้นนะ
<laughs> ฉันรู้สึกดีมากๆเลยนะที่ได้วิ่งสุดความสามารถ แถมคู่แข่งยังวิ่งสูสีกับเราอีก วันนี้ฉันสนุกจริงๆเลย เฮ้ยคาวาอิอ๋อไปเดี๋ยวนี้ละ รอก่อนสิ ฉันกำลังคุยกับเพื่อนอยู่นะ ไว้เจอกันอีกนะ
หลังจากนั้นผมก็ได้แข่งกับเขาอีก แต่ผมก็แพ้เหมือนเดิม แม้ว่าผมจะฝึกอย่างหนักแล้วก็ตามที ถ้าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คงจะเป็นส่วนสูงละมั้ง แม้ว่าผมจะแข่งกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ตามที แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาเล่นอยู่ที่ไหนนะ ในตอนนั้นเขาสูงเด่นมากนะ ผมน่าจะจำเขาได้ถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ชมรมเก่าฉันน่าเข้มงวดมากเลยนะ แล้วนายล่ะคาวาอิ นายสูงขนาดนี้ทำไมไม่ไปเล่นบาสเกตบอลล่ะ
<laughs> ทุกคนก็พูดแบบนี้กับฉันน่ะ
แล้วนายไม่สนใจเหรอ
ไม่ละ ตอนนี้ฉันเข้าชมรมกีฬาแล้ว
เป็นไปไม่ได้
นายคือคนที่ทำลายสถิติตอนมอต้นเลยนะ จริงดิ นายวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ
นี่นายหมายความว่าไง
อู้จริงเหรอเนี่ย
จริงสิซาโต้แต่จะเข้าชมรมกีฬามา
ไม่ดีกว่า ฉันว่าจะเข้าชมรมปิงปองน่ะ
โอ้โห ทุกคนล้วนไปตามทางของตัวเองหมดเลย
คนตัวสูงที่อยู่ชมรมกีตาร์ แถมยังชื่อคาวาอิไม่ใช่ว่าเขาคือ เดี๋ยวนะอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
หืม ไงนายจะเข้าชมรมอะไรเหรอ ชมรมกีฬาหรือว่าชมรม หืม ว้าว นี่นายอยากเข้าชมรมกีฬาเหรอ
อืมอืมใช่แล้วนะ ผมอยากเข้าชมรมนี้แต่ว่า ฮะฮะ
โอ้ย เปิดเทอมวันแรกก็เสียงดังโวยวายกันใหญ่เชียวนะ นั่งที่คาบโฮมรูมจะเริ่มแล้ว
คิตาเซะ ใช่แน่นอน นายจำฉันได้มาเขาว่าอีกไง พวกเราเจอกันตอนแข่งวิ่งหลายปีมาแล้ว พวกเราเคยคุยกันด้วยนะ แต่ฉันจะไม่ได้ว่าได้แนะนำตัวกับนายหรือเปล่า เราวิ่งลู่ติดกันเลยอะ พวกเราวิ่งข้างๆกันเลยนะ
โอ้ยเขาคุยเก่งชะมัดเลยอ่ะ จำได้สิ
ฉันตกใจนิดๆนะเนี่ยที่นายจำได้ นายดูนิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะ ฉันรู้สึกได้จากที่เราเคยเจอกัน <laughs> ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ในที่สุดเราก็จะได้วิ่งในทีมเดียวกันสักที ดูท่าเทอมนี้จะสนุกขึ้นมาแล้วสิ นายก็รีบกรอกแบบฟอร์มล่ะ
อืมเข้าอีก นายสูงขึ้นแถมยังดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยนะแต่ก็ยังเต็มไปด้วยพลังเหลือล้นเลยนะ
แม้ฉันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แบบที่นายว่ามา แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนสูงสักหน่อย งั้นถ้าฉันตัวเล็ก ฉันก็ไม่กลายเป็นเด็กไปเลยงั้นเหรอ
<laughs> ของงั้นมั้ง
โอ้เขาหัวเราะด้วยแฮะ
ดูเหมือนว่าเขาจะอนุญาตให้เราใช้อุปกรณ์ได้พรุ่งนี้นะ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิจริงเหรอ งั้นเรามาโรงเรียนพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวนะ แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ทั้งชมรมคณะรวมตัวกันน่ะ
มีแค่เราสองคนจริงๆเหรอเนี่ย
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะนี่มันก็แค่การทดสอบเองนะ
แต่ชมรมอื่นเขามีเด็กใหม่ตั้งเยอะ ดูอย่างชมรมฟุตบอลหรือเบสบอลสิ คิตาเสะนายคิดว่าไงอ่ะ หรือพวกนั้นถูกดึงดูดด้วยผู้จัดการน่ารักน่ารัก ฉันรู้อยู่แล้วว่านายไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียเลย
ฉันไม่ได้โกรธอะไรเลยนะ แต่หน้าฉันเป็นแบบนี้ตลอดอยู่แล้วนะ
<laughs> พูดอะไรของนายเนี่ย นายนี่ชอบพูดอะไรตลกตลกตลอดเลยนะ ฉันไม่เคยเจอใครที่กระตือรือร้นเวลาวิ่งเหมือน เด็กใหม่มารวมตัวกันที่นี่
เออครับ
ก็ครับ
หลกนั้นเหรอ ไม่น่าใช่เนี่ย เขาน่าจะมองฉันว่าประหลาดมากกว่านะ
คิตาเซ ไปลงอาหารกันเถอะ นายกินข้าวกลางวันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย ไม่จริงนะ
ไม่น่าเชื่อคู่แข่งตอนนั้น จะกลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกับฉัน
อ้ายเจ้ากล่องข้าวน้อยคิตาเซเอ๋ย ฉันเป็นประเภทที่มักทำข้าวกล่องหายนะ ฉันจึงเลือกทางแบบผู้ใหญ่เขาทำกัน อิจังมักจะกินข้าวในกล่องเร็วตั้งหากล่ะ มันเลยกลายเป็นมื้อเช้าไปนะสิ ฉันต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมาเล่นให้ทัน ฉันก็ต้องหิวเป็นธรรมดาสิ นายก็แค่อยากใช้พลังงานหมดเพื่อที่จะได้กินให้เร็วขึ้นต่างหากล่ะ แต่เมนูของโรงเรียนก็น่ากินใช่เล่นเลย อาหารก็มีให้เลือกหลากหลาย แถมยังมีเซตอาหารน่ากินไว้ขายอีกด้วยอ่ะ คิตาเสะงั้นครั้งหน้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมนายไม่สงสัยว่าฉันเป็นใครเลยอ่ะ
อ่าชื่อเหรอ ชื่อที่เหมาะกับหน้าตาแบบนี้ ฉันเดาว่านายชื่อ
ฉันผิดเองแหละที่ไม่ได้แนะนำตัวก่อน ฉันชื่อฮินาตะนะ เรียกฉันว่าซาโต้ก็ได้ ฉันอยู่ชมรมปิงปอง แล้วก็รู้จักอิจังตั้งแต่มอต้นแล้ว ชื่อเต็มคือฮินาตะซาโต้ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เช่นกันนะ อิสจังเหรอ
ส่วนอิจังคือชื่อฉันเอง อ่าฮะ ใช่แล้วเขาชื่ออิโนอุ เรียกง่ายๆว่าอิจัง
เข้าใจแล้วเนี่ย
นายจะเรียกฉันว่ายังไงก็ได้นะคิตาเซะ ฉันด้วย ฉันด้วยสิ
โอเค
ว่าแต่คิตาเซะเพื่อนนายเรียกนายว่ายังไงอะ
อืม ก็คิดถ้าเสกไงอะ
ไม่ใช่แบบนั้นสิ เดี๋ยวนะ นายชื่ออะไรนะ ยูกิเหรอ คิตาเซะยูกิใช่มะ ถ้างั้นเราเรียกนายว่ายูกิได้มะ หรือเรียกว่ายูกิดี เรียกคนอื่นไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ <laughs> ถ้าลองสลับคำนิดหน่อยก็อาจจะดีก็ได้
อย่างเช่นอะไรล่ะ
เอ่อยูจังหรืออะไรดีอะ
ไม่เห็นมันจะสลับคำเลย ก็เหมือนเดิมนี่นะ
พวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มอต้นงั้นเหรอ
อย่าใส่จังลงไปกับทุกชื่อสิ ถึงมันจะเรียกง่ายขึ้นก็เถอะ
เขาดูเป็นคนที่มีเพื่อนรอบตัวเยอะจังเลยนะ ช่างต่างกับฉันเหลือเกินนะ เหมือนคู่หูนักแสดงตลกเลยอะ
คู่หูนักแสดงตลกเหรอ นี่จำที่ฉันเคยบอกกับนายก่อนหน้านี้ได้มา เวลานายหัวร้อนน่ะ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะ
อืม
นายชอบทำหน้านิ่งๆ แต่เวลานายหัวเราะแล้วดูร่าเริงดีนะ นายน่าจะหัวเราะบ่อยๆ
แหม นายรู้มา มันเป็นเรื่องที่อธิบายยากนะ การที่คู่แข่งกีฬาสมัยมัธยมต้น ได้กลับมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันได้เนี่ย โชคดีของอิจังจริงๆเลยนะ อิจังเคยพูดว่า หมอนั่งวิ่งเร็วสุดๆ เจ๋งมากเลยล่ะ
ฮะฮะ
โอเค งั้นเรามาล้ำลึกความหลังกันดีกว่า รู้ไหมว่าหมอนี่กระตือรือร้นสุดๆเลย เวลาพูดถึงนายนะหมอนี่ไม่รู้ชื่อนาย
โถยบ้านี่
แต่เมื่อวานก็นั่งเช็ครายชื่อเพื่อนในห้องอย่างกับคนบ้าแน่
อินาตะ แกหยุดพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว
<laughs>
พวกเราจะจับเวลานายสองคนเหมือนกับสมาชิกคนอื่นในทีม เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ล่ะ รับทราบครับ
รับทราบครับ
ฉันรู้ว่าฮินาตะบอกนายแล้ว แต่ฉันว่ามันเจ๋งจริงๆนะ ตอนแรกเราเป็นคู่แข่งกัน แต่ตอนนี้กลายเป็นทีมเดียวกันซะงั้นน่ะ
เป็นคู่แข่งกันงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะ ฉันหมายถึง ประจำที่
แม้ว่าเราจะอยู่ทีมเดียวกัน แต่ก็ยังเป็นคู่แข่งกันใช่ไหม
ประจำที่ เตรียมตัว อ้ายวันนี้รู้สึกดีจังเลย แน่นอนสิยูกิ ฉันก็ไม่อยากแพ้นายนี่นา เออขอโทษที่เรียกนายว่ายูกิ
ไม่เป็นอะไร จะเรียกยังไงก็ได้
เย้ ในที่สุดฉันก็ได้เรียกนายว่ายูกิสักที
มันก็แค่บทสนทนาปกติสินะ ผมไม่รู้วิธีรับมือกับความสนิทสนมแบบนี้สักเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างสับสนนะ จนถึงตอนนี้ผมก็คิดเสมอ ถ้าผมเจอหมอนี่อีกครั้งหนึ่ง ผมจะต้องชนะให้ได้นะ ผมไม่เคยมีภาพที่จะเจอหน้าเขาหรือพูดคุยกับเขาแบบนี้เลย คู่แข่งตรงหน้าที่มีชีวิตชีวาตรงนี้ มีทุกอย่างตรงข้ามกับเราหมด แต่ถึงอย่างไรการที่เราเจอหน้าเขาทุกวัน มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปซะแล้วเนี่ย
ยูกิ นายเหม่ออีกแล้วเหรอ
มันอาจ โทษทีเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละ มันอาจสนุกขึ้นมาก็ได้นะ